รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน และเหตุการณ์ต่าง ๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยไม่ได้เจตนาชี้นำ หรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นบนเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตายแล้วเกิดใหม่ก็อย่าได้พ้อเจอกันอีกเด้อชาติหน้าอย่าได้เจอผู้หญิงอย่างเธอมันคนหลายใจ จบพอสำนีให้เจ้าสุขีกับผู้ชายคนใหม่ ส่วนอายสิอยู่จังใด บ่ต้องสนใจ ดอกเด้อน้องลา ตายแล้วเกิดใหม่ก็อย่าได้พ้อเจอกันอีกเด้อชาติหน้าอย่าได้เจอผู้หญิงอย่างเธอมันคนหลายใจ จบพอสำนีให้เจ้าสุขีกับผู้ชายคนใหม่ ส่วนอายสิอยู่จังใด บ่ต้องสนใจ ดอกเด้อน้องลา สบายดีเด้อนางวาสนาอ้ายมันบ่ถึงหลงหักเจ้าไปเกินครึ่งปานน้ำผึ้งกับขวดเหล้าขาว เหมาะสมกันแท้นอติดใต้ตำต่อพอแล้วฮักเฮาจากมือนี้สิขอกอดควรเราอยู่แบบเงาเงา ก็ได้เด้อนางจากมือนี้สิขอกอดควรเราอยู่แบบเงาเงา ก็ได้ เด้อนาง
โอ้ยบักลากลับมารอบนี้น่ะบักลาใหญ่เป็นบ่าวคักเนาะลูกไส้แม่น่ะ
ครับผม
อย่าฝ่ามีเมียเด้อ
โอ้ยแม่เว้าไปเนาะเอ้
เอ้ยแม่นบ่บุลูกไส้แม่อุ้ย
ย ใหญ่แล้วเนาะ
แม่นบ่
ไม่ได้โตเลย
อู้
เดี๋ยวแม่ครับ
อ้าวไปใส่มาสองคนนี้น่ะนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยสูอันสูไปใส่มาก่อน
โอ้ย
โอ้มาเพี้ยนบอก
อันแม่ครับเดี๋ยวผมขอตัวไปย่างเหรียญก่อนนะครับ
ได้ครับลูกฝ้าวกลับมาด้วยยางดีๆอย่าหลงทางเด้อลูกเด้อฝ้าวกลับมาหาแม่เด้อครับไอ้สูสู อีสมแม่บ้านมันเป็นยังไงก่อนตอนนี้
ติดผู้บ่าวได้ยินเขาบอกมา
อีหลีติ กูต้องรู้กูต้องเห็นลูกบ้านกูทุกคนฉันเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านฉันต้องรู้ทุกเรื่อง
อีหลีข่อยก็ได้ยินมาจากสนไปถามอัญญายุ่นก็ได้อยู่ข้างเฮือนเล่า
แม่นบ่
แม่น
เออ โลดเค
อีคีบ อีคีบบักนารอ บักนารอมันอยู่โบสถ์มันก็นั่งนั่งเล่น
อยู่โบสถ์
มันก็ยังเล่น มันก็ยังยางเล่นอยู่พุ่นมันก็ลัง เอา เฮ้ย พวกแค่นี่บัดเรื่องผู้ชายนี่ไว้กว่าแสงนะมึงนี่พวกหีแตกพออยู่เอ้ย
ขีบ มึงได้กินอีหยังตู่ๆบ่วะ
คือกินหนูตายแท้ มันเป็นหนูตายบ่มึง เฮ้ยหรือว่ามึงเหยียบขี้หมามาวะ
บ่ได้ล่ะ เฮ้ย บักห่านี่ มาบ่ให้ซุ่มให้เสียงเลย
ยังสู้เดียว
กูละตกใจเบิด แต่ว่ากูก็ยังได้กินอยู่เด้มึง
หรือว่า บักเอียว
อิหยัง
มันขี้แตกบ่
บ่ได้ขี้แตก ไปบ่ฮ้อนห้องน้ำซื่อๆ
โอ้ย
กูไปล้างก่อนซะนะ
เออมึงฝ่าไปเลยไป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 
ไปหนี
มึง
อิหยัง
กูยังบ่เห็นเขาเลยวะ โอ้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 นั่นเด้มึงนั่นเด้มึง
เออ ไปไปไป
ไป
เข้าไปหาในบทไป
เอา พ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า
บังเอิญอีหลีเนาะครับ
แม่นจ้า
เฮ้ยว่าหันนี่นะ ยังพากูแล่นนำก้นเขาอยู่ อันนี้ยังว่ามาบังเอิญเสย
มึงบอกกับไผ
เว้ากับท่านผู้ชมเนาะค่ะ
กราบพระคุณศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง และศาลหลักเมืองทั้ง 77 จังหวัดทั่วโลก มื้อนี้ลูกก็บ่ขออีหยังหลาย ลูกขอแค่ ให้มีผู้บ่าวหล่อๆรวยๆตาฮักตาฮัก มาเคียงคู่ลูกจนแก่จนเฒ่าด้วยเถิด สาธุ
ผู้ชายตาหักตาหักคือสิหนีบ่พ้นกูดอก
โอ้ย สิมาตาหักอีหยังดอกหน้ากูแม่นปลาดุกส้นเคียงนี่
มึง อย่าฝ่าไปบอกให้มัน เรื่องบักเบียน่ะ เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลัง เดี๋ยวผู้บ่าวกูสิย้าน เอามึงผู้บ่าวกูไปแล้ว
หยัง
เดี๋ยวกูมาเด้อ
ส่วนมึงบักฮาเบีย กะสิคิดว่ามึงรอบ่เฮ้ยอ้วนกับอ้วนบักฮาหนาเอ็ดเป็ดโอ้ยบักบ่มีทับสิป้อยให้กูด่าในทอน
อ้วนกูบ่ได้อ้วนแต่โตเด้อแนวอื่นกูก็อ้วนเด้อพี่
โอ้ยซ้ำนอนหน่อยนี่ซ้ำนอนหน่อยนี่ของกูน่ะแห้งซ้ำปลาโดเพียมึงสิเบิ่งบ่
โอ้ยสนอสนอ
เฮ้ยบักบ่มีคำสิป้อย
จับฟาดปากมันสนอ
มาแน่กูแห้งมัก
ผู้ชายจังมึงกูบ่ได้เว้นเด้อ
เออกูก็บ่ได้อันกันละ
ไปเด้อ
เฮ้ยน้องบักฮาตับตับเฮ้ยไปหาหมูก่อน
ไปเนี่ย
กระเทยเอาเฮ้ย
จังแม่นความมันแล้วเนาะครับ จังได้ก็ให้ลูกสร้างใหญ่ๆซ้ำสร้างให้เด้อจะได้ไปจับฟาดปากมันสมต่อยมัน
เอาสูลูกกูหายไปใส่ มันไปโดนเหรอเด้ มันเป็นหมาค่ะมันไปหยอกเล่นห้างใดเหรอติ
อืมแห้งรอๆอยู่ได้เหรอเนาะ
เอ้า เออแม่ลูกกูรอแห้งป๊าดมันไปใส่วะคือโดนแต่วะ สูเอาสิเด้อเดี๋ยวกูไปตามลูกกูก่อนเด้อ
โอเคแม่ผู้ใหญ่
มาเออเดี๋ยวไปว่าเออไป
เดี๋ยวพ้อกันเด้อแม่
เออ
อัน อ้าย
ครับ
อันวางยานี่หันต้องขอโทษแทนหมู่นำเด้อจ้าที่เว้าบ่ม่วนต่อหน้าอ้ายอะ
บ่เป็นหยังดอกครับ ก็เริ่มจะชินแล้วล่ะตั้งแต่มื้อแรกๆแล้ว
จ้า
ก็ซั้นพาอ้ายไปย่างเล่นแถวนี้ได้บ่ล่ะ
วิได้จ้า
บ่ได้มาบ้านโดนแล้ว
จ้าไปทางนี้บ่
ขยับเข้ามาสิให้ใจได้ใกล้ชิดขยับมาสักนิดเธอคิดว่าเธอนั้นมีใจพี่ขอพูดจริงได้เป็นแฟนเธอจะไม่เจ้าชู้แต่จะบอก I love you so much จนวันตาย อู้อู้ อู้อู้
เฮ้ยอีขีบเฮ้ยมึงกล้าดียังไงมาคุยน้ำลูกไส้กูฮะอีคนสั่นต่ำ หนาจังมึงนี่เด้อต้องไปคุยน้ำหมาบักแป๊บสี่พุ่นมึงบักคูควรที่สิมาคุยน้ำลูกไส้กู
แม่คือบอกสิ
แต่ยังกูสิว่าว่าได้คนจังมันน่ะบ่มีการศึกษา เทียบกับลูกแล้วเด้อลูกนี่ฐานะดีจบมาจากเมืองนอกเมืองหน้ามันคู่ควรกันมองใดเบิ้งหนังหนามันไหวเด้อฮะ
จบจากนอกกับคนธรรมดาได้แม่
หยุดบ่ต้องมาเถียงแม่เลย หูบ่ว่าแม่ก็สิเบ่งเจ้าออกมาได้น่ะแม่เจ็บท้องขนาดใด เฮ้ย แล้วมึงรู้บ่ที่สำคัญน่ะนะลูกกูน่ะเป็นถึงคนดังเป็นฮอตเน็ตไอดอลบุนเด้อหน้าจังมึงนี่บ่คู่ควรจักเม็ดไปกลับบ้านมากันนี่มาเร็วๆมึง ผากมึง
จะเป็นเจ้าของรับเจ้าของด้วยข้างนอกมันเป็นฮอตผู้ใหญ่บ้านปากขึ้นมานี่
เฮ้ยอีหาต่ำตับต่ำปอดมึงเอ้ยป่านว่าเจ้าของคลอดลูกออกมาเองหลายป่านว่าเจ้าของไม่หมดลูกเนาะอีกระเทย
มึงสิกระเทย
มึงสิกระเทย เฮ้ย อีหาต่ำมึง ไปมึงอะ
โอ้ยอย่าไปมองให้เพิ่นเถอะ มันก็คือคำเพิ่นเว้านั่นล่ะ
แต่มันมาบอกเฮาดิ
แม่นมึงบอก
ก็เฮามันคนถูกเนาะ
ไป
ไปเด้อ
แม่น
ตัวเอง
อะไรตัวเอง
คือ เขาต้องไปแล้วตัวเอง
ตัวเอง
เขาอยู่ไม่ได้แล้ว
ตัวเองจะไปไหนคะ ตัวเองจะไปไหนคะ ไม่ได้ตัวเองเขาขาดตัวเองไม่ได้นะ
ตัวเองเขา
ตัวเองเขาขาดตัวเองไม่ได้
ตัวเอง
ค่ะ
มึงขี้ล้างมือเนี่ย
มันก็ติดเล็บนิดเดียวเองนี่ตัวเอง
ตัวเอง
ไม่ได้ยังไงเขาก็ไม่ให้ตัวเองไปนะคะตัวเองต้องอยู่กับเขา
ตัวเองเขาต้องไปแล้วจริง
ไม่ได้ค่ะ ตัวเอง เดี๋ยว ก่อนที่มึงจะไปมึงไปรีดผ้ามึงไปกรอกน้ำก่อน
ตัวเองนะ
ไป เร็ว
ก็พวกเอฟมันนัดไปเตะบอลเนี่ย ตัวเองแล้วทำไมตัวเองไม่ทำเองแล้ว
ก็เขาเล่นเกมอยู่เนี่ยตัวเองไม่เห็นเหรอคะ
ไร้สาระเลย
มันจะไร้สาลงสาระอะไรตัวเองก็เพราะเขาเล่นเกมตัวนี้ไหมเนี่ยมันถึงมีตังค์ให้ตัวเองไปแต่งรถทุกวี่ทุกวันเนี่ย
จริงเหรอตัวเอง ตัวเองเล่นเกมตัวนี้เหรอ
ใช่
เออแล้วเกมตัวเองเล่นเกมอะไรคะ
ถ้าตัวเองอยากรู้นะคะ ตัวเองก็ไปดูใต้คลิปค่ะ
ฮะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวเขาไปดูใต้คลิป
ค่ะ
ตัวเองโอ้ย
ตัวเองเป็นไร
เตารีดตัวเอง
มันเป็นไรตัวเอง
มันดัดมือโอ้เจ็บ
มันจะดัดมือได้ไง มึงยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลยนี่ตัวเองมึงยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
อ้าว เอาเหรอ
ค่ะ
ตายแล้วเกิดใหม่ก็อย่าได้พอเจอกันอีกเด้อชาติหน้าอย่าได้เจอผู้หญิงอย่างเธอมันคนหลาย
เอี่ยว กูเห็นอีคีบมันเศร้าหลายอาทิตย์แล้วเดะวะ
ใจ จบพอสำนีให้เจ้าสุข
กูก็วางสั่น มึงว่ามันคิดน้ำเขา
ีกับผู้ชายคนใหม่
หรือคิดน้ำคำบอกของแม่ผู้ใหญ่วะ
ส่วนอายสิอยู่จังใด
กูว่าสิเป็นอันแรกหลายกว่า
บ่ต้องสนใจ
แต่ยายแม่ครูใหญ่นั่น
ดอกเด้
ก็เว้าเกินไปโพด
อน้อง
กูว่า
ลา
เอาไปเซเว่นหามขึ้นได้มาผู้เดียว
อันมาหาย่างเล่นสูดอากาศแถวนี้ล่ะอ้าย
ตายแล้วเกิดใหม่ก็อย่าได้
บ่ได้มาบ้านโดนแล้วหั้นนะ
ระวังเด้อแถวบ้านเฮาขี้ยามันหลายยาเสพติดน่ะ
พอเจอกัน อีกเด้ อ
ที่สำคัญเลยยาเสพติดซุมกาวซุมหมาอย่าไปใกล้มันมันทำลายสมองบ่ดี
ชาติหน้าอย่าได้เจอผู้หญิงอย่างเธอมันคน
ครับอ้าย
เอออย่าไปใกล้มันเอา
หลาย ใจ
เดี๋ยวอ้ายไปก่อน
ครับ
จบพอ
ไป
ไป
สำนีให้เจ้าสุขีกับผู้ชายคนใหม่
เจอกัน
ส่วนอายสิอยู่จังใด
โอ้ย ปานนั้นแล้วว่าขี้ยาหลาย
บ่ต้องสนใจ
ที่แท้เพิ่นเป็นคนวงในตั่วหนิ
ดอกเด้อน้อง
ปานนั้นแล้วมาหาเตือนแต่ผู้อื่นเว้ย